ครับสวัสดีครับ ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับ ครับมื้อนี้วันที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับบ่าวศักดิ์ศรีสิเอาโครงการนะครับแก้หนี้นอกระบบกับธกสมาฝากพี่ฝากน้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อเริ่มนะครับ เริ่มลงทะเบียนโครงการนี้นะครับพี่น้องครับเกี่ยวกับ อ่าเกษตรกรนะครับพี่น้องที่เป็นลูกหนี้นะครับนอกระบบนะครับไปยืมกับผู้นั้นกับผู้นี้มาที่บ่เกี่ยวกับสถาบันการเงินเด้อครับพี่น้องครับ เปิดเงื่อนไขโครงการนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับตรวจสอบรายละเอียดการกู้ และก็ขอลงทะเบียนได้นะครับพี่น้องที่บ่ สะดวกออนไลน์นะครับก็สามารถลงทะเบียนได้ที่ธกสนะครับสาขาใกล้บ้านของท่านนะครับชื่อโครงการก็คือระบบหนี้นอกบอกธกสนะครับพี่น้องครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อชำระหนี้นะครับนอกระบบที่เกิดขึ้นจากเกษตรกรนะครับหรือคู่สมรสพร้อมผู้ใดครับพี่น้องบุตร หรือบิดามารดาของเกษตรกรหรือบิดามารดาของคู่สมรสครับซึ่งอยู่ในอุปการะของเกษตรกรหมายความว่าอยู่นำกันกับเกษตรกรนะครับดูแลกันนะครับพี่น้องครับ นอกจากนี้แล้วนะครับธนาคาร การเกษตรนะครับเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ธกสของเรายังมีโครงการมารองรับอีกโครงการหนึ่งถึงถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับในเรื่องของการนำที่ดินที่ พี่น้องนะครับพี่น้องเกษตรกรได้หลายคนพอลำบากเนาะครับมีสินทรัพย์มีที่ดินก็เอาที่ดินของเจ้าของเนี่ยไปขายฝาก ไปขายฝากกับนายทุนไว้เนาะครับเนาะ หรือติดจำนองกับทางหนี้นอกระบบอื่นๆนะครับ ได้มีการแก้ไขแล้วนะครับธกสก็มีวงเงินนะครับสำหรับเกษตรกรต่อรายบ่เกิน สองจุดห้า ล้านบาท อู้ยพี่น้อง หลายเติบเลยครับ สองจุดห้า ล้านบาท หมายความว่าโครงการนี้นะครับมันสิมีโครงการต่อเนื่องมาอีกคือถ้าเกิดว่าพี่น้องนั้นมีที่ดินที่หรือว่าทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของสำคัญของเฮาเนาะครับได้ไปจำนองได้ไปจำนำได้ไปขายฝากไว้จังซี่ หลายๆคนก็สิมืดมนกับการไปเอาออกมาเพราะว่ามันเป็นหนี้ก้อนใหญ่เนาะครับแต่ใช้ดอกก็พอแห้งแล้วถ้าเป็นหนี้นอกระบบเนาะตัวนี้ธกสเพิ่นก็มีวงเงินช่วยเหลือตั้งสองล้านห้าพู้นเด้ครับพี่น้องบ่เกินสองล้านห้านะนะผู้มีล้านผู้มีห้าแสน หกแสน เจ็ดแสนนี่ก็สามารถเข้า อ่าในโครงการตรงนี้ได้นะครับก็พร้อมนะครับธกสก็สิไปไกล่เกลี่ยกันนะครับไกล่เกลี่ยกันเรียบร้อยธกสสิใช้ให้ประมาณนี้แต่ว่าพี่น้องต้องไปลงทะเบียนได้ครับ ข้อมูลที่ผู้ลงทะเบียนต้องเตรียมนะครับพี่น้องลงทะเบียนมีได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ทั้ง ธนาคารธกสเองถ้าผู้ใดอยากรู้รายละเอียดนะครับซึ่งเป็นโครงการที่ บอกง่ายๆซะพี่น้องต้อง ต้องศึกษารายละเอียดให้ชัดเจนนะครับผมก็แนะนำให้ไปที่ อ่าธนาคารธกสสาขาใกล้บ้านของท่านนะครับเพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างหลายเนาะครับพี่น้องเนาะถ้าลงทางออนไลน์ก็ พี่น้องอาจจะบ่มั่นใจในการลงอะเนาะก็ไปที่ธกสก็ได้หรือว่าพี่น้องบ่สะดวกเพราะว่าเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยแต่ว่าติดภาระจำนองติดภาระขายฝากอยู่กับบ้านเฮาก็เคลียร์กับเจ้าหนี้ให้มันแล้วซะก่อน นะครับว่าสิเอาเงินธกสออกมาแล้วก็จั่งไปติดต่อกับธกสเนาะครับเนาะก่อนอื่นมันต้องเคลียร์กันซะก่อนเพิ่นว่าเนาะครับเนาะข้อมูลที่ผู้ลงทะเบียนต้องเตรียมนะครับก็คือมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับพี่น้องครับที่อยู่ตามทะเบียนบ้านที่ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านนี่ก็คือตามบัตรประชาชนที่เฮาอันนั้นล่ะครับพี่น้องแล้วก็ที่อยู่ที่ติดต่อได้ ก็ อาจจะเป็นที่ทำงานของเฮาที่เฮาไปทำงานอยู่ในขณะนั้นเพื่อหาเงินมาใช้หนี้นะครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ครับ มือถือของเจ้าของเด้อครับพี่น้องครับภาระหนี้นอกระบบทั้งเบิดนะครับรวบรวมกันมาว่าเฮาไปจำนองไปขายฝากไว้นี่ในโฉนดใบนี้มีเท่าใดประมาณนี้นะครับหรือว่า อ่าพี่น้องที่เขาร่วมโครงการของของตัวนี้นะครับ ภาระหนี้นอกระบบทั้งเบิดนะที่เคลียร์กับลูกหนี้แล้วที่เคลียร์กับเจ้าหนี้แล้วนะครับพี่น้องครับมีจักบาทเนาะครับหลังจากลงทะเบียนแล้วธนาคารสิ ติดต่อกลับตามช่องทางที่เฮาได้ให้ไว้นะครับดังนั้นพี่น้องที่ไปเฮ็ดโครงการนี้ต้องชัดเจนในเรื่องหนึ่งบัตรประชาชนสองที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์ต้องให้ชัดเจนโดยเฉพาะเบอร์โทรศัพท์ห้ามผิดพลาดเลยเนาะครับเนาะ ครับ เงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการนะครับหนี้นะครับมีเงื่อนไขพร้อมเด้อครับพี่น้องหนี้ที่ต้องการ รับความช่วยเหลือต้องเป็นเจ้าหนี้ที่บ่ใช้สถาบันการเงิน หมายความว่าจั่งใดในข้อนี้นะครับที่บ่แม่นสถาบันการเงินก็คือนอกหนี้นอกระบบเช่นเจ้นั่นเจ้นี่ปล่อยบริษัทนั่นบริษัทนี้ที่เพิ่นเป็น เป็นบ่ได้เป็นสถาบันการเงินน่ะนะครับบ่ได้เป็นธนาคาร เป็นธนาคารนี่บ่ได้นะครับพี่น้องเป็นธนาคารเป็นออมสินเป็นกรุงไทยอิหยังจั่งซี้บ่ได้นะครับผมเข้าใจรวมไปถึงถึงพวกอ่าที่เป็นศรีสวัสดิ์เป็นหยังนี่เนาะครับเพราะว่าทางนี้เป็นสถาบันการเงินเด้ครับพี่น้องครับจะจะเป็นลูกหนี้เงินกู้ที่เฮาเอาไป จำนองขายฝากไว้เป็นเจ้เป็นเสี่ยนำบ้านเฮาจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ ครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับพี่น้องครับเพิ่นข้อนี้ก็สำคัญคือกันเป็นผู้ที่มีความสามารถสร้างรายได้ทางการเกษตรนะครับคือว่า เฮาเฮ็ดการเกษตรเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาสามารถนำผลผลิตเฮาไปขายได้เฮาเฮ็ดสวนเฮามีผลผลิตไปขายประมาณนี้นะครับหรือรายได้จากทางอื่นเพียงพอต่อการชำระหนี้ถ้าหนี้เป็นล้านก็ต้องหาบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆนะครับเพิ่นก็สิสัมภาษณ์ของเพิ่นพอสมควรในเรื่องนี้คือว่า ถ้าเฮามีหนี้แล้วเฮาอยู่ซื่อๆไปให้เพิ่นแก้ให้เรื่องนี้ก็คือสิเกิดขึ้นบ่ได้นะครับพี่น้องก็ต้องช่วยตัวเองในทางหนึ่งนำคือกันคืออาจจะต้องไปหาหรือว่าเฮ็ดการเกษตรให้มีรายได้ ขึ้นมาให้ได้อย่างเช่นว่าเกี่ยวข้าวแล้วปลูกพืชหลังนา นะครับเฮ็ดงานต่อเนื่องจั่งซี้หรือไปรับจ้างนำเพื่อสิให้ได้เงินมาเป็นเงินการใช้หนี้ จั่งซี้ครับพี่น้องครับกรณีลูกค้าที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะครับกำหนดให้มี ให้มีทายาทหรือบุคคลในครัวเรือนอย่างน้อยหนึ่งคนเป็นลูกหนี้ร่วม คือหนี้ก้อนนี้มันเป็นหนี้ก้อนใหญ่นะครับพี่น้องถ้าเกิดหกสิบปีแล้วเขาเอิ้นว่าไม้ใกล้ฝั่งเนาะครับพี่น้องครับจักสิล้มสิตายสิไปมื้อใดจั่งซี้นะครับธนาคารเพิ่นก็ให้กำหนดว่าให้มีบุตรนะครับมีบุตรหรือว่าผู้กู้ร่วมนะครับผู้เป็นลูกหนี้ร่วมนะครับเว้าง่ายๆซะง่ายๆที่สุดก็คือให้บุตรของเจ้าของนั่นล่ะครับไปเป็นหนี้ร่วมอาจจะเฮาไปเคลียร์อ่าไปเคลียร์โฉนดไปเคลียร์หยังเฮามาจั่งซี้นะครับพี่น้องลูกหนี้ร่วมของเฮานี่เป็นลูกเฮาเพราะว่าเงินตัวนี้ถ้าเกิดให้พ่อให้แม่ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปถ้าเกิดเสียชีวิตเงินมันก็สูญไปจั่งซี้นะครับบ่บ่สามารถไปนำไผได้ดังนั้นเพิ่นก็มีวิธีการป้องกันไว้ตรงนี้ให้พี่น้องเฮานะครับเนาะช่องทางการเข้าร่วมเดี๋ยวบ่าวศักดิ์ศรีสิขึ้นลิงก์ไว้ให้เนาะครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องเข้าตามลิงก์นะหรือว่าถ้าพี่น้องบ่ได้อ่าบ่สะดวกหรือว่าเฮ็ดตามลิงก์นี่มันอาจจะมีมิจฉาชีพมีอิหยังย้านนะครับก็สามารถเข้าไปได้ที่อ่าธนาคารธกสนะครับใกล้บ้านท่านนะครับพี่น้องครับสามารถไปลงทะเบียนนำเพิ่นได้เนาะครับเนาะนี่ก็คือแนวทางต่างๆส่วนรายละเอียดต่างๆโครงการนี้มันเป็นโครงการที่มีรายละเอียดค่อนข้างสิหลายนะครับพี่น้องอาจจะต้องไปขอรายละเอียดจากพนักงานธนาคารซะก่อนเพราะหนี้แต่ละเคสมันบ่คือกันนะครับหนี้แต่ละเคสหนี้แต่ละความเข้าใจมันบ่คือกันบ่สามารถเว้าผ่านนี้ได้ตรงนี้สิเอาวัตถุประสงค์แล้วก็รายละเอียดมาให้พี่น้องได้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งซื่อๆเนาะครับมันเริ่มต้นมื้อนี้เป็นมื้อแรกแล้วครับหนึ่งธันวาคมเนาะครับเป็นมื้อแรกโครงการแก้หนี้เนาะครับเนาะแต่ว่าโดยโดยขั้นตอนโดยหยังต่างๆนะครับถ้าพี่น้องสิไปเฮ็ดพี่น้องก็คือต้องเข้าไปธกสอย่างเดียวนะครับให้เพิ่นบอกขั้นตอนว่าเออให้ไปเคลียร์ลูกหนี้ให้ไปเคลียร์เจ้าหนี้ก่อนเด้อเพิ่นก็สิว่าจั่งซี้นะครับเคลียร์เจ้าหนี้ได้จึงมาคุยกับธกสแล้วก็เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้นี่เป็นโครงการที่มันละเอียดเพราะว่ามันเป็นเงินที่ค่อนข้างหลายนะครับโครงการแก้หนี้นะครับก็ลองเบิ่งครับพี่น้องครับบ่เสียหายสำหรับผู้ที่ทุกข์ทุกข์ใจในเรื่องหนี้แล้วก็บ่มีทางออกหรืออาจจะต้องโดนยึดทรัพย์สินอิหยังต่างๆเกี่ยวกับหนี้นอกระบบนะครับบ่มีทางออกก็ไปพึ่งธกสซะก่อนในช่วงนี้นะครับเป็นโครงการที่ทางรัฐเพิ่นจัดสรรมาถือว่าเร่งด่วนพอสมควรเนาะครับเพราะว่าได้รับการอนุมัติโครงการไวแรงนะครับเนาะก็ธกสบ้านเฮาอยู่หม้องใดนะครับเข้าไปติดต่อเข้าไปสอบถามเพิ่นเบิ่งให้เตรียมอิหยังให้ไปเคลียร์กับไผแหน่นะครับให้พี่น้องไปเอาตรงนั้นล่ะให้มันชัดเจนมากที่สุดนะครับทางออนไลน์ก็เป็นแค่ช่องทางหนึ่งที่สะท้อนนะครับสะท้อนปัญหาแล้วก็เงื่อนไขวัตถุประสงค์หลักฐานที่ต้องเตรียมหนี้นะครับว่าเป็นหนี้ชนิดใดนะครับหนี้ที่ใช้บ่ได้คือหนี้จากสถาบันการเงินคือจั่งเว้าบ่าวศักดิ์ศรีเว้านั่นล่ะครับเพราะว่าหนี้จากสถาบันการเงินอ่ามันมีการคุ้มครองดูแลโดยภาครัฐโดยระบบอยู่แล้วจั่งซี้นะครับการยึดทรัพย์ก็เป็นเรื่องยากอยู่คือจั่งผู้ใดเป็นหนี้ธกสนี่ซาวปีก็ยังบ่ทันได้ถูกยึดทรัพย์อยู่ครับพี่น้อง นี่ประมาณนี้ล่ะ ให้ให้พี่น้องไปติดต่อทางธนาคารเอาเด้อว่าสิมีเงื่อนไขจั่งใดแต่ว่าออนซอนนำตรงที่ว่าแก้ไขหนี้ที่ไปจำนองจำนำแล้วก็ขายฝากนะครับมักตรงนี้นำพี่น้องอยู่ดอกอ่ะมื้อนี้ก็มีข้อมูลข้อมูลข่าวสารนะครับในเรื่องนี้แต่เพียงสั้นๆให้พี่น้องไปพิจารณาไว้นะครับมันเริ่มต้นจากช่วงนี้แล้วน่าสิไปเบิดประมาณเดือนกุมภาพันธ์เด้อครับพี่น้องครับเร่งแหน่จักหน่อยก็ดีเพราะกันเพราะว่าสิใช้งบประมาณอยู่ประมาณ งานนี้สิดำเนินการอยู่สามเดือนประมาณสามเดือนเนาะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องเข้าไปก็ขอให้ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็ ให้พี่น้องเตรียมตัวแล้วก็เข้าไปธกสเลยบ่บ่ต้อง บ่ต้องว่าจั่งซั้นจั่งซี้เพื่อเราเตรียมการบ่ทัน เพื่อเราจำเป็นแล้วเราเตรียมการบ่ทันมันสิเสียผลประโยชน์เราไปหรือว่าเสียโอกาสของเราไปนะครับฝากพี่น้องไว้แหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้องครับ เอามีข้อมูลซ้ำนี่ครับเชิงลึกอีหลีบ่าวศักดิ์ศรีก็เข้าบ่ถึงในข้อมูลเชิงลึกต้องเป็นพนักงานเพิ่นที่เป็นผู้บอกเราเนาะครับในเรื่องนี้นะครับมื้อนี้ก็คือสิสมมาพาควรนะครับพี่น้องครับมื้อหน้ามีข้อมูลหยังสิเอามาฝากพี่ฝากน้องอีกนะครับสวัสดีครับ